luangprabang เจ้ายังสบายดีบ่หลายปี
สวัสดีครับ กลับมาพบกับตอนที่สองนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟ luangprabang แล้ว คนเยอะมากๆเลยนะครับที่ชานชาลา คนไทยก็มาเที่ยวเยอะมากๆเช่นกัน เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเดินออกไปหารถโรงแรมที่เราจองไว้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังออกไปหารถนะครับ จุดสังเกตนะครับ ขาออกเนี่ยจะต้องมีการตรวจตั๋วอีกรอบ ดังนั้นทุกคนจะต้องเตรียมตั๋วไว้ให้พร้อมนะครับ เพราะกลัวว่าเราจะแอบขึ้นรถไฟมาโดยไม่ซื้อตั๋วนะครับ และนี่ก็เป็นด้านหน้าสถานี luangprabang นะครับ สวยงามโออ่ามาก ส่วนวิวตรงข้ามสถานีก็เป็นภูเขาแล้วก็มีทะเลหมอกเต็มเลยนะครับ เป็นภาพที่สวยงามมาก และแล้วเราก็เจอรถที่เราจองไว้แล้วนะครับ วันนี้เราจองที่โซฟิเทล ก็ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กตานะครับ ที่ช่วยจองให้ เรามาถึงโรงแรมแล้ว โรงแรมต้นไม้ธรรมชาติเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูที่ห้องพักกันดีกว่าครับ ทราบว่าโรงแรมนี้ได้นำคุกเก่ามาดัดแปลงเป็นโรงแรมนะครับ โครงสร้างก็เลยจะแปลกๆดีนะครับ และนี่คือน้องทอนนะครับ พนักงานโรงแรมโซฟิเทล luangprabang ดูแลเราเป็นอย่างดีเลย โดยบรรยากาศในรอบๆโรงแรมจะมีสวน มีต้นไม้เยอะมากร่มรื่นมากๆเลยนะครับ ยังคงมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ตอนเย็นๆจะมีครอบครัวมาเล่นน้ำกันเยอะนะครับ ส่วนในห้องพักนะครับ ทุกห้องจะเหมือนกันหมดเลย ก็คือเป็นวิลล่านะครับ มีเตียงใหญ่ ห้องน้ำด้านใน แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้านในด้วยนะครับ จากนั้นทุกห้องก็จะมี Garden Terrace นะครับ ด้านหลังก็จะมีสวน แล้วก็ยังคงมีอ่างอาบน้ำอีกที่หนึ่งด้วย เดี๋ยวเราพักผ่อนกันก่อนนะครับ คืนนี้ แล้วพรุ่งนี้เราจะไปตักบาตรกันครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศการตักบาตรข้าวเหนียวนะครับ ที่ luangprabang โดยจะมีพระและก็สามเณรเยอะมากหลายร้อยรูปเลยนะครับ มารอรับบิณฑบาตนะครับ แต่พวกเราต้องตื่นเช้ากันมากๆเลย แล้วก็มีการนุ่งสบายแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้ได้เข้ากับบรรยากาศ เมื่อกี้ตักบาตรข้าวเหนียวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตลาดเช้ากันนะครับ ว่าจะมีอะไรขายของกันในตลาดบ้าง ตลาดเช้าที่ luangprabang ก็จะเป็นตลาดบนถนนเส้นเส้นหนึ่งนะครับ สองข้างทางมีร้านค้าเต็มหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ผักผลไม้สด อาหารสด รวมถึงพวกสินค้าพื้นเมืองต่างๆนะครับ ร้านนี้นะครับ อยากจะภูมิใจนำเสนอมากเลย รับชำระเงินด้วยการโอนเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุน Cashless Society นะครับ ร้านนี้จริงๆแล้วขายข้าวหม้อทอดอร่อยมากครับ เดินผ่านมาก็ยังเจอสาหร่ายนะครับ ซึ่งเขาเป็นสาหร่ายแม่น้ำโขง เอามาทำเป็นอาหารอร่อยด้วย เดี๋ยวเราถามสมาชิกกันก่อนวันนี้มาทำอะไรกันบ้าง คุณโอ
เรามา เรามาตักบาตรเช้าค่ะ หลังจากที่เราตักบาตรเช้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ หัวหน้าทัวร์ของเราก็ได้พาเดินชมตลาดเช้าค่ะ หรือเขาเรียกว่าตลาดเช้า ไม่รู้จะออกเสียงหรือเปล่า
ตลาดเช้า
พูดไม่ค่อยเก่ง
โอ้คุณแพทล่ะวันนี้
สบายด
ตลาดเช้ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ี เออมีมีขายของสดแล้วก็มีผ้าซิ่นชุดพื้นเมืองค่ะของที่ระลึกน่ารักมากๆเลยค่ะ
มีของป่าด้วยจ้ะ มีอะไรนะ รังผึ้งเหรอเขาเรียกรังผึ้งอ่ะ
อ๋อ
ต้องถูกอกถูกใจแน่นอน
สำหรับคนที่ชอบแนว exotic food
ใช่จ้ะ
จากนั้นเราไปพักผ่อนกันต่อที่เบรอะคาเฟ่นะครับ ร้านนี้ก็มีขนมและกาแฟไว้คอยรองรับแล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆด้วยนะครับ คาเฟ่แห่งนี้ไม่เป็นเพียงแค่คาเฟ่แต่ยังมีส่วนโรงแรมด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถมาพักได้ ขนมที่ขึ้นชื่อนะครับก็จะเป็นขนมฝรั่งเศส นั่นคือคาเนเล่นะครับ ก็จะมีหลากหลายรสชาติด้วย เขาให้มีดอิโต้ <laughs> ใหญ่ๆแบบนี้มาเลยไว้ผ่าขนมกินนะครับ จากนั้นเราพาไปเที่ยวกลางคืนบ้างนะครับ เริ่มกันที่ร้านฟูลมูน เล่นเพลงไทยทั้งนั้นเลยสนุกมากๆ คนก็เยอะมากๆครับ จากนั้นเราย้ายร้านไปที่ร้านยูบาร์ ก็เชนเดียวกับที่ขอนแก่นที่อุบลที่โคราชนั่นแหละครับ คนเยอะมากๆเล่นเพลงไทยสนุกเช่นกันครับ หลังจากเที่ยวกันดึกดื่นแล้วก็ตื่นเช้ามาทานอาหารเช้านะครับ เฝอที่โรงแรมโซฟิเทลอร่อยมากๆเลยนะครับ อุ๊ย พบคนแฮงค์หนึ่งอัตรานะครับ ยังไม่ได้สติเลย จากนั้นก็ถึงเวลาจะกลับบ้านแล้วนะครับ เราก็มาที่สถานี luangprabang เช่นเคยนะครับ เข้าสถานีตรวจ กระเป๋าก่อนนะครับ วันนี้คนเยอะมากๆเลย นักท่องเที่ยว ชาวไทย ชาวจีน ชาวลาว เยอะมากครับ แทบจะไม่มีที่นั่งเลย เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะขึ้นรถไฟแล้วก็ ผมขอจบ คลิปลาวเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
หลวงพระบาง เจ้ายังสบายดีบ่หลาย